ทำอะไรคะ
กำลังรื้อ
จะเจอหนูไหมคะ
รื้อระบบ entertainment โอ้โหลำโพง ใหญ่ตัวใหญ่หนัก
อืม เจองูไหมจะเจองูไหม
ดูสิเนี่ยฝุ่นอย่างเงี้ย ฝุ่นอย่างเงี้ย ตัวสะสมเชื้อโรคเลยอ่ะ
จะเจองู
โคตรหนัก อืม อ่า โอ้ อ้าย ถ่ายไปถ่ายในโลก ตอนนี้เราได้ถอดเบาะ ออกทั้งหมดทุกตัวแล้วนะครับ เหลือแต่ภายในโล่งๆ กับ เพดาน ฝาข้างถอดออก ผมนี่ยัง รายการต่อไป เรียบร้อย สองสาม ใช่ โอเคครับ ทำพื้นเรียบร้อย ถูพื้นด้วยฟลอยด์กันร้อนครับ
โอเค
โอเคครับ ลงไปนะครับ ช่องพื้นต่ำเพื่อที่จะ ใส่ เหล็กตัวนี้เข้าไปครับ อันนี้ก็คือจะซ่อน ซ่อนเหล็กรางนี้เข้าไว้ อันนี้ก็ใช้ของเก่าทั้งหมดครับ เป็นเหล็กเก่า จะทำเป็นโต๊ะ พื้นโต๊ะ พื้นโต๊ะที่จะเอาเสริมไม้ขึ้นมา แล้วก็ใส่โฟมบุโฟมเข้าไป โฟมนี่จะปูพื้นทั้งหมดอีกทีหนึ่ง เต็มพื้นที่ เพื่อกันเสียง สิ่งนี้คือ เหล็กเก่า เหล็กเก่าครับ พับ เป็นตัว ยู หนึ่งนิ้วก็จะเอามาใช้ทำตรงบันได ส่วน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวกัน ปิดบังแล้วก็รอยลื่น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับปูพื้นแผ่นสังกะสีบนพื้นรถ การขึ้นรถตู้มันจะมีเว้าเข้ามา ของเดิมมันจะเป็นเว้าอยู่นี้โค้งเข้ามาโค้งเข้ามาใกล้ๆนี่นะครับ ตัวนี้คือพื้นเดิม ที่เว้าเข้ามา ตรงนี้เป็นสเต็ปที่เหยียบ เราจะเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาเป็น ด้วยเหล็กเก่าพับนะครับ พับฉาก จะมาใส่แทนตรงนี้ เพื่อที่จะเป็น ทางขึ้น เพื่อที่ ปูพื้นเสมอมาถึงตรงนี้ และจากตรงนี้นี่จะมี สเต็ปนี้เพื่อที่จะปีนขึ้น เดินขึ้นอย่างนี้ครับ อันนี้คือพื้นโต๊ะ จะตัดแค่นี้ ทำกรอบครับ ตัวนี้จะซ่อนอยู่ใต้พื้น เราจะปิดฝา ตรงนี้ตัวนี้ก็จะดึงเข้าดึงออกได้ ดึงออกมา อันนี้คือบันได ที่เอาจากเศษเหล็กพับ ให้มันสวิงออกมาเวลาจะลง ตีโครงข้าวพื้นรถ ช่องว่างตารางตารางก็จะ บุด้วย โฟม ขนาดหนาหนึ่งนิ้ว บันไดขึ้นที่ของเดิมเว้า เว้าไปตรงนี้ เติมให้เต็มเป็นสี่เหลี่ยมตรงๆ แล้วเดี๋ยวจะทำบันไดขึ้น ซ่อนอยู่ใต้นี้ บันได แม่นไหม ไม่แม่น ไม่แม่น แล้วก็ฉนวนกันความร้อน ตามด้วยโฟมหนึ่งนิ้ว ตีโครงไม้ ขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้ว เพื่อที่จะเป็นที่วางพื้น แล้วก็ เก็บความเย็นในรถ ส่วนท็อปนี่ก็จะปูด้วย แผ่น เอ็ม ดี เอฟ นี่ครับแผ่น เอ็ม ดี เอฟ แผ่น เอ็ม ดี เอฟ นี่ตัดรองไปทีนึงแล้วครับส่วนหน้า นี่ครับ เป็นแผ่น ปูทับหน้า พื้นรถนะครับ ปูแผ่นกันความร้อน ฟลอยด์ แล้วก็โฟมหนึ่งนิ้วตีโครงข้าว เสร็จแล้วเจาะช่องตรงนี้ เพื่อที่จะใส่ อันนี้ปูแผ่น เอ็ม ดี เอฟ ดุมล้อ ปูด้วยพรม อันนี้เราจะเอาเก้าอี้ แหวนรอง แบบจุด ตรงนี้ กว้างเมตรห้าสิบ ยาว นี้ก็จะนอนได้ เมตรเจ็ดสิบ สูงประมาณสามสิบเซน ก็เก็บ หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดเลอร์